สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้ขึ้นรถไปกับส้มเลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดน้ำตกธรรมรสนะคะ วัดนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไปไหว้แต่ละจุดค่ะ จะมีรถของวัดให้บริการ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าถ้าเราไหว้ช้าไหว้เร็วเนี่ยจะมีรถหรือเปล่า เพราะว่าทางวัดมีการจัดเตรียมรถไว้หลายคันค่ะ แล้วก็มีการวิ่งวนรอบๆค่ะ วัดน้ำตกธรรมรสนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าสำนักสงฆ์น้ำตกธรรมรส ตั้งอยู่ที่ตำบลป่ายุบ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง แล้วก็ผู้ที่บุกเบิกนะคะ ก็คือหลวงพ่อคล้ายทิติธัมโมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่างๆที่รถขับผ่านนะคะ บางจุดเนี่ยเราสามารถถ่ายภาพจากรถได้เลยค่ะ อย่างตรงนี้ที่เราเห็นก็คือซุ้มประตูที่เราสามารถลอดประตูแล้วก็ขับเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะเรามีการแวะลงไปเช็คอินนะคะ เพราะว่าเราต้องการมาเช็คอินว่าเรามาถึงที่วัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้ที่จังหวัดระยองแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไปต่อกันเลยนะคะ ว่าจะไปจุดไหนอีกค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดที่เราบอกว่าเป็นน้ำตกนะคะ ก็คือมันจะมีบึงน้ำเนอะ แล้วก็มองไปค่ะ ก็จะเห็นพระ แล้วก็ถ้าเราซูมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปจัดเรียงไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ สังเกตไหมคะ ก็จะมีทั้งพระพุทธรูป ปางสายญาติ แล้วก็พระยืนด้วยนะคะสำหรับคนที่จะมาวัดนี้นะคะ ก็อาจจะต้องดู GPS ดีๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางจุดจะไม่มีสัญญาณค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นต่างๆ แล้วก็นี่คือเจ้าหมาน้อยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวของหมาเนี่ยเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งค่ะภายในวัดก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูป แล้วก็เทพยดา รวมไปถึงรูปปั้นที่เกี่ยวกับนรกสวรรค์ด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปปั้นของน่าจะเป็นลักษณะของยมทูตแล้วก็เปรตค่ะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าวัดนี้เนี่ยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ และอีกจุดไฮไลท์นะคะก็คือตัววิหารกลางน้ำซึ่งเราสามารถเข้าไปไหว้พระ ทำบุญที่ในวิหารนี้ได้ค่ะ และนี่นะคะที่เราเล่าให้ฟังเนาะก็คือวัดเนี้ยค่ะมีการรับสุนัขจรจัดเข้ามาเลี้ยงไว้จำนวนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีจุดที่ให้เราแวะเลี้ยง สุนัขด้วยนะคะ โดยอาหารที่ให้เลี้ยงเนี่ยก็คือขนมปังค่ะ เป็นขนมปังที่ เราใช้เลี้ยงปลาตามวัดถ้าเพื่อนๆนึกออกนะคะ แล้วก็ สุนัขเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าท่านใดกลัวนะคะ ก็ไม่ต้องลงไปแบบโจเนาะเพราะว่าบางตัวก็อาจจะดุนิดนึงค่ะ สำหรับวัดนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มด้วยก็ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ